ครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวอีกสักครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปิยฉัตรนะคะ มาจากบริษัท Allied Metals Thailand ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปิยฉัตรนะคะ มาจากบริษัท Allied Metals Thailand จำกัดค่ะ
ครับ
เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับติดตั้งครัวอุตสาหกรรมค่ะ ก็คืออย่างในโรงแรมนะคะ ครัวของสายการบินนะคะ
ครับ
แล้วเราก็จะมีเหมือนเป็น Product เป็น item ย่อยๆด้วยค่ะค่ะ
สถานประกอบการตั้งอยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่ที่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ในกรุงเทพค่ะ
ตำแหน่งงานที่สนใจจะมาลอง Search Challenge กับเรานี่ตำแหน่งอะไรครับ
อยากได้เป็นตำแหน่งในส่วนของ Sale Engineer ค่ะ เพราะว่าเราต้องการ Sale Engineer เพราะว่าเวลาเราไปนำเสนอ Product อะค่ะ อย่างที่บอกว่ามันเป็นครัวอุตสาหกรรม เราต้องการคนที่รู้เรื่องเทคนิคไปคุยกับทางลูกค้าได้อะค่ะ
ตำแหน่งนี้หามานานหรือยังครับ
หามาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ แต่ว่าก็จะติดตรงที่ว่าเขาอาจจะไม่มีความรู้ในเรื่องของธุรกิจทาง food ทาง HoReCa ค่ะ แล้วก็อาจจะติดในเรื่องของภาษาอังกฤษ
ครับ
เพราะว่าบางทีถ้าเกิดเป็นในเคสของโรงแรมอย่างเงี้ยค่ะ คนที่จะดีลด้วยก็จะเป็นทางชาวต่างชาติอย่างเงี้ยค่ะ
อ้าว
ค่ะ
คุณสมบัติอย่างหนึ่งของตำแหน่งนี้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
งั้น
งั้นเดี๋ยวเราลองมาดูกันดีไหมครับน้องป๊อปครับ
ได้ครับคือถ้าสมมติ keyword HoReCa อะไรอย่างนี้ก็น่าจะได้เลยใช่ไหมครับพวกธุรกิจโรงแรมร้านอาหาร
ค่ะค่ะ
ครับ
แต่เดี๋ยวเอาที่ชื่อตำแหน่งก่อนนิดนึงคุณปิยฉัตร Sales Engineer อันนี้ชื่อตรงตัวนะครับมันจะมีรีวิวตัว
ครับ
synonym อะไรให้เรียบร้อยเพราะว่าจะไม่ใช่ชื่อนะครับก็จะนับให้ทีนี้ชื่อเพิ่มเติม
ครับ
ค่ะ
Technical Sales จริงๆผมก็แนะนำว่าอาจจะเลือกไปเผื่อ
ค่ะ
นะครับ Technical
ได้ได้ค่ะ
Sales นะครับ
ค่ะ
ครับ
Marketing นี่อาจจะไม่เกี่ยวนะแล้วก็ IT อาจจะไม่เกี่ยวหรืออีก choice หนึ่งถามคุณปิยฉัตรแบบนี้ถ้าชื่อเป็น Sales ไม่ใช่ Sale Engineer นะครับแต่เขามีความรู้มีประสบการณ์เกี่ยวกับสายเราคุณปิยฉัตรเอาไหมฮะถ้าสมมติเขาชื่อเป็น Sales Executive หรือ Sales Representative ทั่วไป
ลองดูก็ได้ค่ะลองดูก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวลองพิมพ์เพิ่มให้เดี๋ยวอันนี้ลองพิมพ์เป็น
ครับ
Sales Executive ไปด้วย
ครับ
ค่ะ
อันนี้เผื่อท่านอื่นด้วยนะครับคือบางทีเราคิดว่าต้องเป็น Sale Engineer จริงๆอาจจะมี Sales บางท่านบอกโอ้เซลล์ทั่วไปแต่จบ Engineer มันไปกรองได้แล้วมันเจอเยอะกว่า
ครับ
นะครับเห็นว่าจำนวนมันเพิ่มมาประมาณ
อืมค่ะ
20,000 กว่าคนนะครับ
ครับ
อ้อค่ะค่ะ
เลย ข้อมูลที่ใส่ในหน้าแรกนี้พอเข้าไปด้านในแล้วบางทีถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าไอ้
สไลด์ลงมา
keyword มันไม่ใช่เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะหรือว่าลบออกได้
ใช่
ค่ะ
นี่เราลองใส่แบบกว้างๆไปก่อนแล้วกันเพื่อจะได้เจอฐานข้อมูลที่ค่อนข้างเยอะขึ้นแล้วเดี๋ยวเรามากรองพร้อมกันนะครับ
ค่ะ
มาดู keyword กันบ้างครับ
ทีนี้ถ้าในส่วนของ keyword ผมใส่ให้คำหนึ่งก่อนเลยคือ HoReCa
ครับ
นะ
ค่ะ
HORECA นะครับ
ใช่ค่ะจริงๆถ้าเกิดเป็น Project Sale Representative ก็อาจจะพอเกี่ยวนะคะเพราะว่าเราขายบางทีมันขายเป็นโปรเจกต์ขายเป็นโครงการอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าบางที
โอกาสครับ
search ว่าโปรเจกต์อาจจะแบบกลายเป็นโปรเจกต์ทางด้านเหมือนบ้านหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่าเอาลองมาเผื่อไว้ก็ได้ค่ะ
ได้ครับทีมงานเลือกไว้ให้แล้วนะครับ
ได้ นะฮะแล้วก็
ค่ะ
keyword อื่นๆน่าจะเป็นพวกถ้าเครื่องครัวเลยเอาไหมครับคุณปิยฉัตร
ครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เครื่องครัวไหมฮะเครื่องครัว
ค่ะ
Kitchen Equipment นะฮะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณปิยฉัตรมีคำอะไรที่อยากได้บ้างลองแจ้งได้เลยนะครับ
เป็น Food Industry ได้ไหมคะ
ครับ
Food Industry อ่ะเดี๋ยวลองดูครับโอเคด้านล่างเนี่ยฮะมีอุปกรณ์เครื่องครัว
อ่า
Kitchen นะฮะมีอันอื่น
ครับ
ค่ะ
เหมือนทีมงานช่วยดูจาก description แล้วถ้าพวกเครื่องฟอกอากาศอะไรอย่างนี้เอาไหมครับ
อ๋อค่ะอันนั้นก็จะเป็นเพิ่มเติมในส่วนของ Product ใหม่ของเราอะนะคะก็คือมันจะมีตัว Product ที่เป็นเครื่องโอโซนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เอาด้วยไหมครับ
อ่าเป็นเอาด้วยค่ะเอาด้วยอ่า
โอเคงั้นพวกคำว่าโอโซนพวกเครื่องปรับอากาศทีมงานเพิ่มให้ด้วยนะครับ
ครับ
อันนี้ข้อดีคือเดี๋ยวมันจะจับได้เยอะแต่ข้อเสียคือมันอาจจะขึ้นมาทั้งสอง
<laughs>
เดี๋ยวเราผลลัพธ์กันก่อนนะเดี๋ยวดูผลลัพธ์
ได้ได้ค่ะ
ครับเดี๋ยวไปดูพร้อมกันครับ
ได้ค่ะ
แต่สำหรับท่านอื่นๆหรือทางคุณปิยฉัตรถ้าไปทำเองผมแนะนำว่าถ้าอยากได้เครื่องครัวก็ไปลองไปใส่เฉพาะเครื่องครัวไปกลุ่มหนึ่งแล้วไปสร้าง
ค่ะ
search อีกอันหนึ่งแล้วค่อยไปใส่เครื่องฟอกอากาศอะไรพวกนี้ได้คนนี้นะครับ
ครับ
Sales Engineer ตรงตัวนะครับจะติดคำว่า
ครับ
Food Industry มาเป็น Pest Management
ครับ
ค่ะอืม
นะครับเดี๋ยวลองดูที่2นิดนึง
อ๋อขอเพิ่มตรงส่วนภาษาอังกฤษด้วยนิดนึงได้ไหมคะ
ครับ
เดี๋ยวขอดูพวก wording ก่อนนิดนึงนะครับ
อ่าได้ได้ได้ค่ะ
ครับ ครับ
ถ้าตรงแล้วเดี๋ยวเราไปกรองภาษากัน
ได้ค่ะ อ๋อค่ะ
อย่างคนนี้ Sales Executive นะครับ
ครับ
ค่ะ
Hygienic Design Food Industry นะฮะ
ครับ
อืม
นะครับจะเป็นเรื่อง Hygienic แล้วก็อันนี้จะเจอในไฟล์แนบนะครับที่เป็น attach file
ครับ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวลองสไลด์ลงมา Sales Executive นะฮะอย่างคนนี้เคยเป็น Sales Engineer ปัจจุบันเป็น Sales Executive แล้วก็
ครับ
อืม
จะมีพวก System ของพวก Food น่าจะขายพวกอุปกรณ์เกี่ยวกับ Food หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวลอง
ค่ะ
Senior Internal Sales Engineer โอเค Food Industry โอเค Measurement Technology นะครับประมาณนี้ด้วย
ค่ะ
wording เบื้องต้นน่าจะโอเค step หนึ่งครับ
ครับใช่
ค่ะค่ะเอามีโฮเรกา
คนนี้ HoReCa นี่ HoReCa นะ
ค่ะ
โอเรกา
ถ้าอยากได้ HoReCa pure ๆเดี๋ยวเราค่อยตัดคำอื่นออกทีหลัง
ค่ะ
ครับ
<laughs> ได้ค่ะ
เราไปกรองภาษาดีกว่านะครับ
ครับผม
ค่ะ
วันนี้มาแต่ภาษานะฮะเนี่ยคุณปิยชัด
ครับ
<laughs>
เอา
<laughs>
ภาษาแค่ไหนครับ
ตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอเลยก็ได้อยู่ค่ะ
ครับ
โปรอีก 600โอเคนะครับโอเค
ได้ ครับ
ค่ะ
แล้วก็จบนอกจบอินเตอร์
ไม่จำเป็นค่ะก็คือให้สื่อสารได้ไม่จำเป็นต้องจบจากต่างประเทศก็ได้
อ๋อโอเค
ครับผม
ค่ะค่ะ
ไม่จำเป็นถ้าไม่จำเป็นผมให้เลือกเผื่อเพราะว่าเลือกไปไม่ได้ตัด
อืม
choice นะครับคือแปลว่าโทอีก 600หรือจบอินเตอร์ก็จะขึ้นเหมือนกัน
ครับ เข้ามาด้วย ครับ
อ้าว
ใช่
ได้ค่ะได้ค่ะ
แล้วระดับความชำนาญผมเลือกให้เป็น advanced หรือดีขึ้นไปแล้วกันนะครับอันนี้อาจจะไม่ต้องถึงกับ
ค่ะ
fluent นะโอเคเ
ค่ะ
โอเคมาดูผลลัพธ์กันครับ
ดี๋ยวเรา โอเค
มาแล้วเกือบ 300 ท่านเลย
น้อยลงมานิด นะครับเดี๋ยว300 ท่านก็ตอนนี้จะกรองเรื่องภาษาไปนะครับอย่างคนนี้ยัง
อืม ค่ะ
อยู่นะฮะ Hygienic Design Bakery Mix อะไรพวกนี้นะฮะเดี๋ยวลองสไลด์
ครับ
อืม
Sales Engineer Food Industry นะฮะสไลด์ลงมาแต่คนนี้จะเป็น
ครับ
ค่ะ
Automotive
ครับ
น่าสนใจค่ะ
HoReCa นี่ HoReCa
น่าสนใจ ค่ะ
นะครับอย่างคนนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ห้ามลืมเลยนะครับถ้าเราไปใส่ Sales Engineer อย่างเดียวอ่ะคนนี้ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นครับ
เพราะว่าคนนี้เขาอาจจะเป็น
อืม ค่ะ
Sales Executive อันนี้ก็ข้อควรระวังนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ของคุณปิยฉัตรผมว่าค่อนข้างตรงนะครับดูจากผลลัพธ์แล้ว happy หรือยังเอ่ย ประมาณนี้
ค่ะค่ะคืออาจจะเป็นไปได้ว่าตอนแรกไป stuck กับในส่วนของเป็น sales engineer ซะมากกว่าเพราะว่าจริงๆนายก็โฟกัสเรื่องของ engineer เพราะว่าอยากได้คนที่รู้เรื่องเทคนิคแต่ว่าถ้าเรา
ครับ
search กว้างขึ้นก็จะได้เจอเยอะขึ้นค่ะ
ได้เจอ ครับ ตำแหน่งที่หามานานอาจจะเจอในครั้งนี้แล้วนะฮะ
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวฝากคุณปิยฉัตรลองไปอีกทีหนึ่งคือจริงถ้ากรองคนจบ
ครับผม
engineer เท่านั้นมันก็จะยังได้เลยนะหรือจริงๆทีม
ครับ
ค่ะ
งานเราลองให้เห็นเลยสักหน่อยดีไหมครับสมมุติถ้าเรากรอง engineer เพราะว่าอันนี้มันเป็นฟิลเตอร์ที่พิเศษด้วยนะฮะกว่าช่องทางอื่นๆนะครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือคณะในสายงานนะครับแล้วเรากดดูผลลัพธ์ไปเลยเลือก engineer แต่อันนี้
ครับ
ค่ะ
จะแคบนะครับคือแปลว่า
ค่ะค่ะ
อังกฤษก็ต้องได้
ใช่
พวก wording keyword ของ
อืม
HoReCa เครื่องครัวอะไรก็ต้องมีและต้องจบ
ก็ต้องมี ใช่
engineer เท่านั้น
อืมค่ะค่ะ
ใช่แล้ว นะครับ บอกได้เลยว่าสื่ออื่นๆอาจจะกรองไม่ได้ขนาดนี้นะครับแต่ของ JobTopGun จะมีให้ทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ทุกคนวิศวะนะครับ
ค่ะ
ครับ
อันเราลอง
ค่ะ
ไปดูนะเนี่ยครับก็ฝากคุณเบียร์ฉัตรลองไปดูนะครับหรือจะลึกกว่านั้นขอสาขานะไปกรองเองอีกที
อืม <laughs> ได้ค่ะ
แต่รวมประมาณนี้ happy นะครับกับผลลัพธ์
ขอบคุณมากเลยค่ะคุณป๊อปและคุณบอลค่ะ
ได้ยินดีครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีครับสวัสดีครับ